มหาวิทยาลัย Mahasarakham เป็นมหาวิทยาลัยแห่งที่ 22 ของประเทศไทย เป็นสถานศึกษาที่มากกว่าแหล่งเรียนรู้ มีสุขภาวะด้านสถานที่ที่ดี มีความพร้อม และศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน ได้จัดตั้งคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Mahasarakham ขึ้น เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2546 มีเป้าหมายที่จะสนองนโยบายของรัฐบาลในการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบท ตามแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติ ที่มุ่งหวังให้ประชาชนทุกช่วงวัย มีสุขภาพกาย สุขภาพจิต และมีสังคมที่ดี ประชาชนทุกคนเข้าถึงหลักประกันสุขภาพ มุ่งมั่น สั่งสม และแสวงหาความเป็นเลิศทางวิชาการ ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นและเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้บริการด้านสาธารณสุขให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพสูงสุด ภารกิจหลักในการดำเนินงานคณะแพทยศาสตร์ได้แก่ ด้านการจัดการเรียนการสอนมี 5 หลักสูตรดังนี้ 1. หลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต มุ่งหวังให้บัณฑิตแพทย์มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถดูแลประชาชนทั้งปัจเจกชน ครอบครัว และชุมชนได้เป็นอย่างดี 2. หลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิต มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ ด้านการแพทย์แผนไทยประยุกต์ มีทักษะในการสร้างเสริม และรักษาพยาบาลผู้ป่วยด้วยภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษไทย 3. หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเวชกิจฉุกเฉิน มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ ความสามารถระดับวิชาชีพ ด้านเวชกิจฉุกเฉิน สามารถช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว 4. หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มุ่งเน้นการผลิตมหาบัณฑิตที่เป็นนักวิจัย และพัฒนาระดับผู้นำมีความเป็นเลิศทางวิชาการในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ 5. หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ มุ่งเน้นการผลิตดุษฎีบัณฑิต ผู้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ การวิจัย และการพัฒนาองค์ความรู้ใหม่ด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ ด้านการวิจัย คณะแพทยศาสตร์ได้ส่งเสริมกระบวนการวิจัย สร้างองค์ความรู้ใหม่ และพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ เพื่อให้ได้ผลงานให้สอดคล้องกับนโยบายการวิจัยของมหาวิทยาลัย Mahasarakham ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ สามารถนำไปใช้แก้ปัญหาสุขภาพในสังคมไทยและนานาชาติ ด้านการบริการคณะแพทยศาสตร์มีศูนย์บริการเพื่อให้บริการกับประชาชน ศูนย์บริการทางการแพทย์มี2แห่งได้แก่ เขตพื้นที่ในเมือง และเขตพื้นที่ขามเรียง ซึ่งเป็นสถานพยาบาลที่ให้บริการรักษาพยาบาลด้วยการแพทย์แผนปัจจุบัน ศูนย์บริการทางการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ให้บริการรักษาพยาบาลด้วยการแพทย์แผนไทยประยุกต์ เช่น ด้านหัตถเวช การบำบัดด้วยยา และผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ได้มาตรฐาน สถานผลิตยาและผลิตภัณฑ์สมุนไพร มีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตยาสมุนไพรออกจำหน่าย และเป็นที่ฝึกปฏิบัติของนิสิตแพทย์แผนไทยประยุกต์ ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ได้ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมที่เป็นการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Mahasarakham ยังเล็งเห็นความสำคัญของงานประกันคุณภาพได้แก่ QA กพร ความเสี่ยง TQA ซึ่งได้จัดทำรายงานการประเมินตนเองทุกปีการศึกษา รวมทั้งด้านการพัฒนานิสิต โดยจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรด้านต่างๆให้กับนิสิต คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัย Mahasarakham เป็นโรงเรียนแพทย์สร้างเสริมสุขภาพ โดยมุ่งหวังที่จะผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ บูรณาการการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม กับการเรียนการสอน การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนานิสิต สามารถให้บริการด้านสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี สมดังปรัชญาคณะแพทยศาสตร์ที่ว่า ผู้มีปัญญาพึงเป็นอยู่เพื่อสุขภาพมหาชน